รูปนี้เจอกับพญานาค คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
อ๋อเมามั้ง
เอ้ยคุณพูดแล้วก็ถูกเลย
ใช่ไหม
ใช่ เมาค่ะ แล้วสุดท้ายเรื่องนี้จะจบยังไงไปดูค่ะ พระเมาอยู่ที่ท่ารถ
นี่ไง
นั่งชี้ด่าคนอื่นไปทั่ว เราต้องแจ้งทางไหนคะมาตรวจสอบกันเนี่ย
เราจะเริ่มจากจุดไหน
อืม
เออ จุดนี้แหละ เอาจุดนี้ก่อนเลย จุดคนที่เขาโพสต์คือใน Facebook คนบึงสามพันทรัพย์สมอทอดจังหวัดเพชรบูรณ์
อ่า
เขาโพสต์ขึ้นมา ระบุข้อความแบบนี้ทีมข่าวของเราตาไวค่ะ
ครับ
เดินทางไปตรวจสอบบริเวณท่ารถในพื้นที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
อุ๊ย
เจอเจอจริงๆตัวเป็นๆ
โอ้ นี่
พระรูปนี้ชื่อพระทวีปอายุห้าสิบสองปีสังกัดวัดวังไผ่อำเภอวิเชียรบุรีก็ถามพระดื่มจริงไหม
เออ
ดื่มมาหรือเปล่า
อืม อืม
แต่พระบอกว่าพระก็ยอมรับว่าดื่มจริงแต่ไม่
ค่ะ
อืม
ได้เมา
อืม
เออเวลาคนดื่มจะชอบบอกแบบนี้
อ๋อ ไม่เมา
ดื่มแต่ไม่เมา แต่จากการพูดคุยนี่นะนักข่าวบอกโอ้พระทวีปเนี่ยลิ้นพันกันใช่ละ
เออ อุ๊ย
อ่า
พูดจาก็ไม่ค่อยจะฟังรู้เรื่องสักเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ถามพระทวีปต่อพระครับแล้วเรื่องที่ไปด่าชาวบ้านเนี่ย
บอกว่าหลวงตาไปชี้หน้าด่า แต่หลวงตาได้ด่า
เออจริงไหม?
ท่านท่านว่าไงจริงหรือเปล่า
ใครไหมวันนี้
อืม
พระทวีปบอกอะไรอะจำไม่ได้ไม่เคยด่า
ก็เห็นเห็นเขาโพสต์ลงอะไรโซเชียลอะไรประมาณเนี้ยว่าหลวงตาไปชี้หน้าด่าเขาอะไรเงี้ยได้ด่า
ไม่มี จริงหรือเปล่าอย่าหาว่าดิฉันพูดเองฟังเสียงพระทวีปพูดหน่อยค่ะ
ก็นั่นไปชี้หน้าด่าเขาอะไรเงี้ยได้ด่าใครไหมอะ
ใครอ่ะ
ก็นั่นแหละหลวงตาจะด่าไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มีเคยด่าใคร
อ๋อแต่หลวงตาดื่มใช่ไหม
กินเนี่ย
ดื่มแต่แต่เมาไหมไม่เมา
ได้กินอาจารย์จะจะจะด่าเอาอีก
อ่ะกลัวอาจารย์ด่า
ใช่
เพราะว่าเมาเนี่ยนะ
อาจารย์จะคือครูบาอาจารย์ก็คือครูบาอาจารย์ครับ
อา โอเคครับ เป็นไงครับคุณชิสา
ยังไงนะ
ก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชมก็ดูข่าวแล้วพิจารณาเอาเองว่ามันเป็นยังไงแต่ตำรวจบึงบึงสัมพันธ์เนี่ยมาตรวจสอบนะคะตรวจค้นย่ามพบอะไรรู้ไหม
เออ อะไร
บุหรี่
อืม
พบไฟแช็ก
อืม
อืม
ไฟแช็กนี่ยังพอเข้าใจได้อาจจะจุดธูปจุดเทียนแต่บุหรี่นี่ยังไงก่อนอืมตำรวจก็เลยพาตัวไปที่วัดบรรพตารามหรือวัดใต้ค่ะให้เจ้าคณะอำเภอบึงสามพันทำพิธีลาสิกขาบทให้
อืม อืม
ก็ต้องจับสึกไปตามระเบียบนะด้วยปัจจัยต่างๆที่ดูแล้วไม่ชอบมาพากลไม่เป็นไปตามกิจของสงฆ์
ครับ
อืม
ก็ต้องออกจากสมณเพศนะคะให้กลายมาเป็นฆราวาสกันไปซะ
อืม เออ
อืม
เออจบจบเรื่องนี้จบลงด้วยดี
อ่ะ อ่าก็ถือว่าขอบคุณสำหรับคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วเขาช่วยตรวจสอบนะ
อืม อะ
ค่ะ
แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย